มันดูดลมใกล้ฝาเพราะว่ามีนอนนั่นแหละดีแล้วมันพอเปิดพัดลมปุ๊บมันดูดอากาศมาพอดี
แต่ว่ามันกับพอดีก็โตประมาณนี้
เออพี่นีมอาบน้ำให้อ่ะ เอินจ๋า
นี่เอาใส่หน้านั้น แหละ
น้องเอินดีใจป้าดีใจตบมือแปะแปะ ไป
มีการกล่อง จ้า
อย่าไปทำอย่างนั้นน้องยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปทำมันจะหัวเปียกก่อน
ลองมันแบบแง่ขึ้นต่อวะ
อย่าไปตีน้อง ตบมือแปะแปะแล้ว แปะแปะแปะ
มันเป็นแง่ขึ้น
แปะแปะ
หนูจะพาน้องส่งจูไป
อ๋อมันเป็นสั่นไหมมันมีหลายๆสั่น
แต่ว่าเอาตู้แช่ไปเลย
แล้วมาสู้ ตอนแรกนึกว่ามันนอกสิหันหนานี่โซ่ของนอก
เป็นไงเย็นไหม
จ้าหาว่าโซ่ของนอก
ตบมือแปะแปะ
หาว่าโซ่ข้างใน
พอแล้วพอแล้วนี่
จ้า
ให้น้องเล่นน้ำก่อน แปะแปะ <laughs>
ตบมือแปะแปะ
นี่ นี่เล่นน้ำกับน้องไหมล่ะ
สั่นบ่พ่อ
ไม่ทำไม
<laughs>